สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการ True BUFC TV 2023-2024 EP 34 รายการที่จะมาอัปเดตความเคลื่อนไหวของเหล่าบรรดานักเตะแข้งเทพ True Bangkok United ในทุกๆสัปดาห์ มาติดตามกันได้เลยว่าสัปดาห์นี้จะมีความเคลื่อนไหวอะไรกันบ้าง
อาจจะมีอาการล้าจากการเดินทางนิดหน่อยครับ แต่ว่าคือไปเราก็เต็มที่แน่นอน
ก็เราก็หวังที่จะ ไปคว้า 3 แต้มแล้วก็เข้ารอบได้อยู่แล้วครับ
สวัสดีค่ะคุณนิว นี่ โอ้โหหล่อเลยนะ
มันเป็นนัดแรกในบ้านของเราด้วยครับ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในนัดที่ 2 แต่ว่านัดแรกเราจะทำออกมาให้เต็มที่ก็ฝากแฟนบอลทุกคนเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยครับ
ผิดด้าน
วันนี้เดินทางกันมายังไงเอ่ย
มาจากพิษณุโลกครับ
วันนี้เดินทางมากับ รถของสโมสรครับผม
คุ้มค่ามากๆครับทั้งได้ทั้งค่ารถค่าเสื้อ ค่าเดินทางก็ฟรี สบายมากๆครับเบาะกว้างมาก
มาครั้งแรกรู้สึกประทับใจเดี๋ยวครั้งต่อไปก็จะมาอีกค่ะ
เอาวันนี้ผ่านก่อน เดี๋ยววันนี้แฟนบอลตึมเลยรับรองวันนี้เชียร์กันมันนะครับ
ไปให้ถึงรอบ 8 ทีมสุดท้ายหรือไปให้ถึงรอบชิงก็ได้ครับผม
เริ่มต้นสัปดาห์นี้ด้วยบรรยากาศการเดินทางสู่เมืองโยโกฮาม่าประเทศญี่ปุ่น เพื่อทำศึก AFC แชมเปี้ยนลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายนัดที่ 2 ณ สนามนิสสันสเตเดียม หลังเหย้าของทีมโยโกฮาม่าเอฟมารินอสพร้อมพาไปพูดคุยกับ 2 นักเตะแข้งเทพ เตียวิสรุตอิมอุละ และก๊อฟอดิศักดิ์ไกรสอนถึงความพร้อมก่อนเกมสำคัญที่กำลังจะมาถึง
ก็ตอนนี้ก็สภาพทุกคนในทีมก็เต็มร้อยครับ พร้อมที่จะไปเยือนโยโกฮาม่าครับ
ก็จริงๆก็ ไม่ใช่แค่ผมคนเดียวอะไรเงี้ยคือหลาย ๆ คนก็พร้อม แล้วก็ อยากที่จะ support กันเหมือนว่าช่วงนี้เราแข่งดีด้วยใช่แล้วก็แบบเดินทางเยอะอะไรเงี้ยคือทุกคนก็ต้องพร้อมตลอดใช่ครับส่วนตัวก็ค่อนข้างพร้อม แล้วก็ อาจจะมีอาการล้าจากการเดินทางนิดหน่อยครับ แต่ว่าคือไปเราก็เต็มที่แน่นอนใช่ครับ
ก็ไม่ได้มีผลกดดันอะไรครับ ก็เราก็หวังที่จะ ไปคว้า 3 แต้มแล้วก็เข้ารอบได้อยู่แล้วครับ
ก็แน่นอนครับจริง ๆ เราทำการบ้านมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วก่อนที่แบบจะเสมอ 2-2 แล้วก็ ด้วยปัจจัยหลาย ๆ อย่างด้วยผมว่าในบ้านนอกบ้านมันก็จะมีปัจจัยหลาย ๆ อย่างที่มันแตกต่างกันไปอะไรอย่างเงี้ยครับก็ผมว่าการไปเยือนครั้งนี้เราก็ต้องทำการบ้านให้เยอะกว่าเดิมด้วยใช่ครับเพราะว่าจริงๆสกอร์ที่มันออกมาเกมแรกก็เราก็ทำกันได้ดีอยู่แล้ว
ไปไหน ไปไหน ไปดู
ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่พักที่ โยโกฮาม่านะครับ
Let's go. Finally. こんにちは。
ต่อด้วยบรรยากาศหน้าสนามทรูสเตเดียมก่อนเกมที่แข้งเทพจะเปิดบ้านพบกับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสกับกิจกรรม Wall of Love กำแพงแห่งรัก
โอ้มีฝาก ID ฝาก IG ด้วยโสดฮะ
กิจกรรมที่ส่งต่อความรักจากแฟนบอลถึงนักเตะของเรา เนื่องในวันวาเลนไทน์ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรม Meet and Greet โดยมีนิว ฐิติพันธ์ พ่วงจันทร์มา ร่วมพบปะกับแฟนบอลแข้งเทพอย่างใกล้
I love อะไรครับอ่านให้ฟังหน่อย
ชิด
I love ทีม Bangkok United ค่ะ นี่ ทุกคนพร้อมไหมคะ พร้อมค่ะ โอ้ชอบมาก <laughs> เสียงดังจริงๆ ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณนิวค่ะ มาเลย เย้ สวัสดีค่ะคุณนิว นี่ โอ้โหหล่อเลยนะ คุณนิวเนี่ยไมค์อยู่ไหนคะ นี่ให้กับคุณนิวนะคะ วันนี้เดี๋ยวเรามานั่งสัมภาษณ์กันแบบใกล้ชิดกันก่อนเลยนะคะคำถามแรก อาการบาดเจ็บระหว่างรักษามีการฟื้นฟูร่างกายยังไงบ้างคะ
ครับก็ตอนนี้ก็ฟื้นฟูร่างกายกับนักกายภาพของทีมอยู่ครับก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับอีกประมาณเดือนหรือ2เดือนเนี่ยน่าจะกลับมาเล่นได้แล้วครับ
นี่ด้านหน้าเห็นไหมคะเชียร์นิวหายไวๆนะคนเก่งน่ารักมากเลยคำถามที่สองค่ะความรู้สึกที่ได้มาพบปะกับแฟนบอลแข้งเทพเป็นยังไงบ้าง
ครับ รู้สึกตื่นเต้นครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนครับที่มาเป็นกำลังใจให้กับนักฟุตบอลของเรากับสโมสรของเราครับ
และคำถามต่อมาค่ะมีข้อความอะไรที่จะฝากถึงแฟนบอล True Bangkok United ไหมคะ
เป็นฤดูกาลที่เราอยู่ในเส้นทางในทุกๆถ้วยครับก็ เราจะเห็นว่าในเลก2ของเราในทุกๆฤดูกาลเราจะแผ่วลงแต่ว่าฤดูกาลนี้มันก็เป็นฤดูกาลที่ใกล้เคียงที่สุดแล้วแล้วเราก็อยากให้ แฟนบอลทุกคนครับเข้ามาเป็นกำลังใจให้กับพวกเราครับเรายังอยู่ในเส้นทางในทุกๆถ้วยครับก็อยากให้เป็นกำลังใจให้พวกเราในทุกๆนัดครับแล้วพวกเราจะทำผลงานออกมาให้ดีที่สุดครับแล้วก็มาร่วมกันเป็นสร้างประวัติศาสตร์ให้กับสโมสรคว้าถ้วยให้กับสโมสรเราในปีนี้ครับ
โอ้โห เป็นยังไงแฟนบอลพร้อมเชียร์ไหมคะ ขอเสียงหน่อยเร็ว คำถามต่อไปค่ะ คิดยังไงกับแมตช์ที่กำลังจะถึงในวันนี้คะ
ครับก็เป็นครั้งแรกของสโมสรครับที่เราได้มาเล่นในศึก AFC Champions League แล้วก็เข้ามารอบ 16 ทีมด้วยแล้วเราเจอทีมกับ ทีมจากญี่ปุ่นครับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสที่แข็งแกร่งอยู่แล้วแล้วเราก็นัดนี้ก็ได้ประสบการณ์เต็มๆครับก็อยากให้ ส่งนี้เชียร์กันเยอะๆครับมันเป็นนัดแรกในบ้านของเราด้วยครับไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในนัดที่2แต่ว่านัดแรกเราจะทำออกมาให้เต็มที่ก็ฝากแฟนบอลทุกคนเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยครับ
และเป้าหมายส่วนตัวและก็เป้าหมายทีมสำหรับเลข2ค่ะ ที่จะมาถึงอันนี้คืออะไรคะ
ก็อย่างที่บอกครับเรายังอยู่ในเส้นทางที่ดีในทุกๆถ้วยครับก็อยากที่จะ คว้าสักถ้วยให้กับสโมสรในปีนี้ครับ
แอบได้ยินมาว่า ได้มีการบอกรักแฟน ขอแต่งงานใช่ไหมเอ่ย
ใช่ครับ
เอ้ย หวานไม่ไหว คืออิจฉานะคะ อิจฉาตอนนี้มดขึ้นหน้าแล้วตอนนี้ <laughs> มี plan ว่าจะแต่งงานเมื่อไหร่คะ
16 มีนาครับ
อุ้ยรู้วันไปอีก <laughs> 16 มีนาที่จะถึงนี้แล้ว
ใช่ครับ
โอ้โห แล้ววันนี้ค่ะเราก็มีกิจกรรมค่ะ ก็คือเป็น Wall of Love กำแพงแห่งรัก ซึ่งเราให้แฟนบอลต่างๆนะทั้งสองทีมเนี่ยมาเขียนนะคะมา ความในใจนะคะ ลงไปใน Post-it แล้วก็แปะลงไปแบบนี้ อยากให้คุณนิวเนี่ยลองอ่านดูนะคะ
นี่เอาเลยผมเชียร์ BU มา 5 ปีแล้วสู้ครับก็
โอ้โห
ปีนี้ก็ได้ลุ้นสุดแล้ว
กลับมาลงสนามไวๆ
ไวๆ
แล้วมี FC รออยู่ 18 FC
ขอบคุณครับ
และด้านนี้ค่ะ พี่นิวหายไวๆครับ และนี่ตัวเล็กบอกพี่นิวหายไวๆครับด้วยเช่นกันนะคะ อยู่ไหนเอ่ย นี
ขอบคุณค่รับขอบคุณครับดี้ใจครับก็ดีใจกับเพื่อนๆทุกคนด้วยที่อยู่ในสนามแล้วไม่ได้มาเห็นครับก็เป็นกำลังใจที่ดีครับเดี๋ยวผมจะไปส่งต่อในห้องแต่งตัวครับ
ด้านนี ส่งอะไรต่อคะในห้องแต่งตัว
ส่งกำลังใจต่อในห้องแต่งตัวครับ
อ๋อโอเค อยากจะให้คุณนิวลองเขียนความรู้สึกบอกแฟนคลับบ้างไหมคะ นี่เดี๋ยวเรามีกระดาษให้คุณนิวเขียนตรงนี้เลย
ผิดด้าน
พาไปชมโค้ชแบนทศตวรรณศรีปานแถลงข่าวหลังเกมที่แข้งเทพเปิดบ้านพบกับโยโกฮาม่าเอฟมารินอส โดยในเกมนี้แม้แข้งเทพจะโดนนำไปก่อน 2 ประตู แต่เราก็ไม่ยอมแพ้ ได้ประตูไล่มา 2-1 ในนาทีที่ 34 ก่อนที่จะมาได้ประตูตีเสมอในนาทีที่ 92 จบด้วยผลเสมอยอดทีมจากเจลีกแบบสุดมันด้วยสกอร์ 2-2
หลังจากเสียไป2ลูกแล้วยังกลับ มีสมาธิกับ การเล่นตามเทคนิคอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็ ไม่ได้เป็นเหมือนก่อนที่พอเสียประตูแล้วพยายามที่จะ สร้างเกมรุกแบบไม่ห่วงเรื่องเกมรับอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่า นักเตะหลายๆคนได้พัฒนาขึ้นในเรื่องของ วิธีคิดแล้วก็ แนวคิดในการเล่นอะไรเงี้ยนะครับทีมระดับที่สูงในระดับเอเชียเพราะฉะนั้น ก็ถือว่าวันนี้เป็นเกมที่สนุกก็ถือว่า นักเตะได้ทำหน้าที่อย่างดีที่สุดแล้วแน่นอนก็เราก็เห็นแล้วมาตรฐานเขาสูงกว่าเราค่อนข้างมากแล้วเราก็เล่นด้วยวินัยจริงๆแล้วก็โอเคได้ผลการแข่งขันที่ สำหรับผมถือว่าน่าพอใจอะไรเงี้ยแต่การไปเยือนเนี่ยเราต้องเจอสภาพอากาศเย็นโอเคเราไปเคยไปปรับตัวมากับจากการไปเกาหลีมาแล้วอะไรเงี้ยแต่ก็ อาจจะต้องปรับตัวอีกแหละเพราะเจอสภาพอากาศที่เย็นกว่าเดิมแล้วก็เรื่องของแฟนบอลเจ้าบ้านที่เขา เรียกอะไรเป็นกองเชียร์ที่ หนาแน่นมากๆแล้วก็เชียร์ด้วยความ กระหาย ในชัยชนะแล้วก็ เรื่องของ คุณภาพเกมอยู่แล้วเชื่อว่าเราต้องไปเจอเกมที่เราก็เคยเห็นแล้วแหละว่าทีมชาติไทยไปเยือนญี่ปุ่นเป็นยังไงสโมสรไทยไปเยือนญี่ปุ่นสภาพ ด้วยวิธีการเล่นแบบไหนอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราจะพยายามที่จะเตรียมทีมให้พร้อมในทุกๆด้านแล้วเตรียม สมาธิของ นักฟุตบอลแล้วก็วินัยของนักฟุตบอลให้มากที่สุดในการที่จะไปรับมือเขาด้วยอะไรเงี้ยนอกเหนือจากเทคนิคที่เราจะไปเล่นอะไร ก็รู้สึก ดีใจแล้วก็ที่ ตอนสมัยเล่นก็ยังได้เล่นทันเขาและได้ดวลกันแล้วก็พอมาเป็นโค้ชก็ยังได้กลับมาเจอกันอีกอะไรเงี้ยผมก็ได้ทบทวนความจำเขาในตอนที่วัน แถลงข่าวว่าอยู่จำได้ไหมในเอเชียนคัพปีนั้นที่มาเล่นไอก็เล่นอยู่ที่นั่นเขาบอกจริงด้วยแล้วเขาก็นึกปีออกทันทีเลยว่าปี 2007 หรือ 2008 ใช่ไหมเขาพูดอย่างเงี้ยก็อ๋อใช่ใช่ครับก็ แต่ว่าเขาก็บอกว่า เกมวันนี้นะก็อาจจะไม่เหมือนวันนั้นก็ได้ที่ทีมชาติไทยแพ้ 4-0 เขาก็เหมือนให้กำลังใจเราอะไรเงี้ยครับก็ถือเป็นโค้ชที่ มีเขาเรียกอะไร มีความเป็นกันเองในการที่จะ ไม่ถือตัวอะไรเงี้ยในการพูดคุยกับเราอะไรเงี้ยก็ชื่นชมเขาในการที่เป็นทั้งนักเตะที่เก่งแล้วก็เป็นโค้ชที่เก่ง Thank you for all. Thank you. ขอบคุณครับ
กลับมาที่ศึกรีโว่ไทยลีก ทรูแบงค็อกยูไนเต็ดออกเยือนถิ่นค้างคาวไฟ สุโขทัย FC ที่สนามทะเลหลวงสเตเดียม ในแมตช์นี้แม้จะมีการเปลี่ยน rotation หลายตำแหน่ง แต่เราก็หวังที่จะเก็บ 3 แต้มเพื่อเป็นจ่าฝูงต่อไป
ชื่อชงครับ
ชื่อพีเคครับ
ชื่อหนุ่ยครับมากับแม่ครับ
วันนี้เดินทางกันมายังไงเอ่ย
วันนี้เดินทางมากับ รถของสโมสรครับผม
มาจากพิษณุโลกครับ
มากับรถสโมสรครับของผมตัวปีครับอันนี้แม่มาครั้งแรกพาคุณแม่มา
เป็นไงบ้างกับการที่ เรามีตั๋วปีแล้วมีสิทธิ
คุ้มค่ามากๆครับทั้งได้ทั้งค่ารถค่าเสื้อค่าเดินทางก็ฟรีแล้วก็คนขับก็ของ True Leasing ก็บริการดีขับรถดีมากๆครับผม
นั่งสบายไหมครับ
สบายมากๆครับเบาะกว้างมาก
แล้วคุณแม่เป็นไงบ้างครับ
ก็รู้สึกประทับใจค่ะ มาครั้งแรกรู้สึกประทับใจเดี๋ยวครั้งต่อไปก็จะมาอีกค่ะ
คุ้มครับสำหรับผมถือว่าคุ้มมากเพราะว่าได้เสื้อด้วยแล้วก็ได้เข้าชม ในบ้านทุกเกมด้วยครับแถมได้มาเยือนอย่างวันนี้ด้วยครับ
ทำไมเลือกเชียร์ BU
รถตู้สวยดี จ่าฝูงก็จ่าฝูง
ชอบใครเป็นพิเศษไหมในทีมแบงคอก
ปฏิวัติคำใหม่น่าจะรู้จักดีสุดแล้ว
มีอะไรบอกถึงไปวัดหน่อย
ติดตามพี่นะครับ ครับแค่นี้แหละครับ
พูดถึงลูกเกมวันนี้ครับคิดว่าวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
น่าจะชนะ ไม่ต่ำกว่า2ลูกครับคิดว่าน่าจะไม่ต่ำกว่า2ลูก
วันนี้น่าจะสนุกครับ แล้วก็ ทุกคนก็น่าจะหวัง3แต้มใน สุโขทัยวันนี้ครับผม
3-0
ปฏิวัติยิงไหม
ไม่
โอเค
ให้กำลังใจนักบอลหน่อยครับ กับถ้วยเอเชียในครั้งนี้
ขอให้เข้ารอบ8ทีม สุดท้ายให้ได้เพื่อเป็นประวัติศาสตร์ของสโมสร แล้วก็ให้เข้ารอบไป4ทีมจนเข้ารอบชิงถ้าเป็นไปได้ครับผม
ให้กำลังใจทีมหน่อย
ก็ สู้ๆครับเต็มที่ครับ
สู้ๆครับพวกผมก็เป็นกำลังใจให้เชียร์เต็มที่ครับ ครับผมครับขอบคุณครับ
โค้ชแบนเก่งอยู่แล้วโค้ชแบนทำได้อยู่แล้วเจ้าพ่อท้ายเกม พอในเกมก็ขอให้นักเตะบียูสู้ๆนะครับขอให้เก็บ3แต้มได้ทุกนัดขอให้ปีนี้ได้แชมป์ เพื่อความสุขของแฟนบียูทุกท่านครับ ขอบคุณครับ
ด้านหน้าเลยนะครับ ที่นี่เป็นรังเหย้า
Let's go, guys. Let's go. Start. Start your head, okay? Let's go strong. One, two, three.
แข้งเทพสามารถครองเกมได้มากกว่า แต่ยังไม่สามารถผ่านแนวรับของเจ้าบ้านได้ จบเกมแบบไม่มีสกอร์ด้วยผลเสมอ0-0 แม้ผลจะไม่เป็นอย่างที่หวัง แต่เราก็ยังอยู่ในเส้นทางลุ้นแชมป์ การเดินทางของเรายังดำเนินต่อไป
ได้มาทำหน้าที่ของเราทั้งในส่วนของนักเตะและในส่วนของกองเชียร์นะครับทุกผู้ทุกคนเลยนะครับยังไงก็
ปิดท้ายสัปดาห์นี้ด้วยการพูดคุยกับแฟนบอล True Bangkok United ที่สนาม True Stadium ก่อนเกม AFC Champions League ที่จะเจอกับโยโกฮาม่า เอฟมารินอสถึงผลงานของทีมที่ผ่านมา เลก 2 ที่กำลังจะมาถึง และให้กำลังใจถึงสโมสร
พี่เป็นไงครับ เรามาถึงรอบ 16 ทีมแล้วตั้งแต่จุดเริ่มต้นรอบแบ่งกลุ่ม
โอ้แน่นอนครับเพราะว่าเราพยายามที่จะเข้ามาในรายการ ACL ก็หลายรอบเนาะเพราะว่าเราก็เคยมีโอกาสเข้ามาเพย์ออฟถึง2ครั้งเนาะแต่เราก็พลาดไปแต่ว่าครั้งนี้เรามีโอกาสได้เข้ามาในรอบเป็นกลุ่มแล้วเราก็ สามารถทะลุเข้าไปถึงรอบ 16 ทีมสุดท้ายได้เนาะซึ่งก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่าเอ้ยเราก็ดีใจมากเพราะว่ามันเป็นการที่เราได้เข้ามาในรายการ ACL ครั้งแรกและเราก็ยังสามารถผ่านเข้ารอบมาถึงรอบ 16 ทีมสุดท้ายได้ก็หวังว่าวันนี้เราต้อง ชนะนะครับผมแล้วก็ไปให้ถึงรอบ 8 ทีมสุดท้ายหรือไปให้ถึงรอบชิงก็ได้ครับผม
วันนี้ได้ลุ้นครับได้ลุ้นใช่ไหมอ๋อหมี
ก็ได้ลุ้นอ่ะผมว่าวันนี้ได้ลุ้น
วันนี้อัดก็เอาวันนี้ก่อน
วันนี้
เอาวันนี้ผ่านก่อนเดี๋ยววันนี้แฟนบอลตึมเลยรับรองวันนี้เชียร์กันมันนะครับ
ตอนนี้เราสดๆเลยนะพี่เรายังไม่รู้ว่าอีก2เกมที่เหลือทั้งเหย้าทั้งเยือนเนี่ยจะเป็นยังไงพี่คิดว่า2แมตช์นี้เป็นไงครับกับมารินอส
ครับผม มารินอสเหรอครับผม ก็วันนี้เราก็คงเราก็ทำให้เต็มที่ครับผมผมก็มั่นใจใน โค้ชตะวันของเรานะครับแล้วก็ระบบทีมของเราเราก็มั่นใจว่าโค้ชก็น่าจะวางแผนมาเพื่อ รับศึกทั้งรายการ ACL เราเนาะแล้วก็ ในไทยลีกของเราด้วยก็คิดว่าโค้ชเราน่าจะวางแผนมาดีแล้วครับ
เป็นการรอคอยอยู่นานนะที่จะกลับมาถึงตำแหน่งตรงนี้นะเพราะตั้งแต่เป็นมอกรุงเทพแล้วบอกว่าที่เข้ารอบไปแล้วไปเตะ
ที่เข้ารอบไป แล้วก็อีกนาน
AFC อ่ะโอ้โห
รอบแบ่งกลุ่ม
นานนะ
ผ่านรอบแบ่งกลุ่มแล้วพอมารอบแบ่งกลุ่มคราวนี้ก็มันมีความหวังนะทีมก็ดีขึ้นเรื่อยๆ
นานนานใช่
นี่
แล้วก็มี
นะคะก็นี่
คน support เยอะกองเชียร์ก็เยอะขึ้นอ่ะ
มาแล้วมาแล้วกล่องรับบริจาคอีกหนึ่งสิ่ง
ปีนี้ ยังไงก็ต้องแชมป์อะเนาะ
ที่ด้านล่างตรงนี้ของ
ก็ หลายปีแล้วนะ
ก็กำลังคึกคักกันอยู่เลยนะคะ
ถึงสักรอบสักที
ตรงบูธ
เอาชนะทุกนัดก็แชมป์อ่ะ
หลากหลายอย่างเลยใครตามหาอะไร
เอา นะอ่ะโอเค
ก็ถือว่าครั้งนี้เป็นประวัติศาสตร์ของสโมสรด้วยนะ
ครับผมใช่
ในฐานะแฟนบอลครับพี่อยากฝากข้อความอะไรหรืออยากบอกอะไรนักเตะหรือสตาฟโค้ชไหมครับพี่
ก็อยากให้สตาฟโค้ชของเรานะครับแล้วทั้งสตาฟโค้ชนักเตะครับก็ทำเต็มที่นะครับผมก็ทำตาม หน้าที่ของเรา เต็มที่กับทุกแมตช์ที่เราลงเล่นครับผมผลจะเป็นยังไงก็เราก็เชียร์ครับผมครับผม
เล่นให้เต็มที่ครับผลแพ้ชนะไม่มีปัญหาเราไอ้นั่นอยู่แล้วแต่ขอให้สู้ให้คือ
และอย่าลืมค่ะ
สู
วัน้นี้เนี่ยมี
ด้วยกันทั้งทีมทั้งสตาฟทั้งโค้ชทั้งผู้เล่นอ่ะ
มาจำหน่ายในราคา 300 บาทจำนวนจำกัดใครไป
ช่วยกัน ถึงบอลจะออกมาผลเป็นยังไงเนี่ยทาง
สิทธิ์จับจองกันก่อนด้วย
กองเชียร์อะไรก็คอย support อยู่แล้ว
และอย่าลืมอีกหนึ่งอย่าง
นะครับ
ใช่เหมือนกันนะเหมือนกันก็คือบอกว่าเต็มที่เต็มที่คือเล่นที่สนุก การกองเชียร์ก็ผมว่านะบางส่วนก็ต้องก็เผื่อใจไว้เหมือนกันในระดับนี้นะครับ
เพราะว่ามารินอสก็เหนือกว่าเราอ่ะ
ใช่ก็ต้องเผื่อใจแต่ว่า
บอล ญี่ปุ่น
เราอาจจะได้ในเรื่องของสภาพอากาศเราก็ยังมีความหวังของเราอยู่
เข้าบ้าน
ก็ขอให้นักฟุตบอลทีมงานเต็มที่นะครับกองเชียร์ก็เชื่อว่าวันนี้ก็เต็มที่เหมือนกัน
มันนะวันนี้สนุกครับ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
True BUFC TV 2023-2024 สัปดาห์นี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ